รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพร้อมกับสีสันเลยนะฮะเป็นหมวกผีตาโขนครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับอยู่ที่ตลาดผานกเขาตรงนี้นะครับก็จะเห็นนะฮะด้านหลังนี้เป็นร้านขายของฝากนะครับเป็นหมวกไหมพรมแบบนี้นะฮะเป็นอีกอาชีพหนึ่งครับที่เป็นอาชีพที่รองรับกลุ่มผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดีนะครับหลายๆคนบอกว่าทำอาชีพนี้แล้วเนี่ยตั้งเป้าเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในช่วงวัยของวัยเกษียณนะครับหรือหลังจากนั้นเนี่ยก็จะยึดอาชีพนี้นะฮะให้เป็นอาชีพหลักเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สร้างรายได้ได้จริงๆด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามกับเจ้าของร้านสักนิดหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่สุกัญญาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ได้มาเจอตัวจริงเสียงจริงนะครับบอกว่าเป็นเจ้าของร้านนะครับเป็นร้านขายของที่ระลึกเนาะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
กลุ่ม ในการทำสินค้าโอท็อปถักทอไหมพรม
ค่ะใช่
คุณแม่เป็นประธานอยู่ใช่ไหมครับ
เป็นประธานค่ะ
อ่าและนี่ก็คือผลผลิตที่มาจากกลุ่ม
ต้อง
โอ้โหอย่างอย่างหมวกที่ผมใส่เนี่ยชิ้นละเท่าไหร่ครับแม่
อ่า อย่างงี้ที่เราขายนะคะ
ใบละ
สามร้อย ค่ะ
สามร้อยบาทนะครับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมานะครับจะเข้าเมืองเลยหรือว่าไปเที่ยวเมืองเลยจะกลับบ้านออกมาทางเนี้ยนะครับก็แวะได้เลยนะครับ
จ้ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นทางผ่านที่ <unintelligible>
อ่า อยู่เยื้องกับผานกเขาพอดีเป๊ะ
ใช่ค่ะ จุดชมวิว
นะฮะ
ที่ที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายวิวตรงนี้ด้วย
ครับผม แล้วเห็นบอกว่าในกลุ่มสมาชิกเนี่ยรวมตัวกันมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะ รวมตัวกันมานานแล้วก็ พอทำอาชีพนี้แล้วกลายเป็นหลงรักเลย
ใช่ค่ะเป็นอาชีพที่มี
นะฮะ
มีรายได้
มีรายได้ได้จริงๆ
ค่ะแหล่งท่องเที่ยวค่ะ
ตอบแทนกลับมา นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นะครับอยู่ร่วมกันมานะฮะจนตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มที่เหนียวแน่น
ใช่ค่ะ
ผมขอไปดูได้ไหมครับว่าฐานการผลิตอยู่ตรงไหนยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้
โอเคเดี๋ยวให้แม่พาไปดูนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะๆ
โอเคไปกันเลยครับ ที่ที่ผมยืนอยู่ในตอนนี้นะครับก็คือบ้านผานกเขาหมู่หนึ่งนะครับเป็นฐานการผลิตฮะสินค้า โอท็อป ที่เรียกว่าเป็น โอท็อป ด้านไหมพรมนะครับ ผลิตแปรรูปออกมาเป็นหมวกนะครับแล้วก็สินค้าอีกมากมายนะฮะแม่หมวยพามาดูวันนี้เนี่ยนะครับได้เห็นและภาพการทำงานนะครับ
ค่ะ
อยากจะทราบถึงย้อนไปในอดีตนะฮะว่าการรวมกลุ่มของสมาชิกที่มาทำสินค้า
ค่ะ
โอท็อป ด้วยกันเนี่ยเริ่มต้นมานานหรือยังครับ
ค่ะ อ่า รู้สึกว่าจะ อ่า ทำที่แรกนะคะ ที่ ที่ลงทะเบียนนะคะ
ครับผม
อาจจะเป็น อ่า ปีนะคะ
ครับ
สองห้าสี่เจ็ด ค่ะ
สองห้าสี่เจ็ดปีนี้หกแปด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดปี
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
เพราะว่าตอนนั้น อ่า ดิฉันน่ะ มีความ มีความคิดขึ้นมาว่า
ครับ
อ่า อำเภอภูกระดึงเราเนี่ย เป็น เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อ๋อ
ทีนี้ของเราเป็นเมืองหนาว
ครับ
จังหวัดเลยเราเป็นเมืองหนาว ทีนี้ก็ปีหนึ่งจะมีนักท่องเที่ยวน่ะ มาขึ้นภูกระดึง เที่ยวภูกระดึงค่ะ
เยอะมากนะครับ
เยอะค่ะ
ครับ
เยอะมากช่วงนั้นนะคะ
ฮะ
อ่า แล้วทีนี้ก็ผานกเขาเนี่ย อ่า จุดชมวิวของเราผานกเขานะคะ เป็นจุดชมวิว
ครับ
เพราะว่านักเที่ยวเนี่ย เขาจะมากับรถประจำทาง แล้วก็ลงที่ผานกเขา
อ่า
แล้วเขาก็จะมีสองแถวค่ะ
ครับ
จากนี้ไปถึงที่ทำการภูกระดึงท่องเที่ยวน่ะ
ครับ
ประมาณ สิบห้า กิโล
อ๋อเป็นเมืองท่าที่สามารถจะต่อไปที่อื่นได้อีกมากมายเพราะฉะนั้นจะเป็นการรวมคนนะครับรวมตัวของคนจำนวนมากที่นี่
ได้ ใช่ ใช่
ครับผม
ทีนี้ที่จังหวัดเลยเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายที่ค่ะแต่ว่าที่จะพูดเฉพาะภูกระดึงนะคะ
ใช่ครับ ฮะ
อ่า ทางนี้ฉันก็มีความคิดว่า เอ๊ะ เราเป็นเมืองหนาวเนี่ย เราจะต้อง อ่า ทำผลิตหมวกค่ะ
ครับผม
ก็เลยไปลง อ่า ตอนนั้นเขาประกาศให้ลงทะเบียนค่ะปี
ครับ
สองห้าสี่เจ็ด
ครับผม
ก็ให้ประกาศให้ลงทะเบียน ดิฉันก็เลยไป ไปลงทะเบียนไว้ก่อน
อืม
รู้สึกจะเป็น อ่า มีนาค่ะ
ครับ
สองห้าสี่เจ็ด ลง
โอ้จำได้ละเอียดแม่นยำเลยนะฮะครับผม
จ้า เพราะว่า เป็นคนไป ไปลงทะเบียนไว้ก่อน
ฮะ
หลังจากนั้นแล้วทางดิฉันก็ต้องมา อ่า หาลูกกลุ่ม
ลูกกลุ่ม
ค่ะ
สมาชิกกลุ่มนั่นเอง
สมาชิกใช่ค่ะ
ครับ
อ่า รวมกันแล้วเนี่ย อ่า ทุกคนได้ประมาณยี่ ยี่สิบห้าคนค่ะ
อันนี้เริ่มต้นใช่ไหมแม่ยี่สิบห้าคนเริ่มต้น
ใช่ค่ะ เริ่มจัดตั้งกลุ่ม
อ่า
จัดตั้งกลุ่มขึ้นมา เพราะว่าก่อนที่เราจะจัดตั้งกลุ่มได้เนี่ย คือดิฉันเนี่ยต้องไป ไปเรียนการทำหมวกมา
อ่าใช่ต้องมีองค์ความรู้ก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วทำได้ทีนี้
ครับ
หลังจากจัดตั้งกลุ่มเสร็จปุ๊บ เราก็มาสอนในกลุ่มค่ะ ดิฉันเป็นคนสอนเอง
อ๋อแม่ก็นัดสมาชิกยี่สิบห้าคนเนี่ย
ถูกต้อง
สอนคือทุกคนยังไม่มีพื้นฐานใช่ไหมครับตอนนั้น
จ้ะ ไม่มีค่ะ
อ๋อ
แม้กระทั่งถักโครเชต์ดิฉันก็สอน
โอเค
จะสอนให้ทุกคนถัก แล้วก็การ
ครับ
อ่า ทอเครื่องเนี่ยก็สอน
ครับผม
เพราะว่าหมวกหนึ่งใบมันจะมีประมาณเท่าไหร่อะไรทำไมแต่ละรูปแบบไม่เหมือนกัน
อืม
ก็เลย ก็เลยสอนให้เขาได้นะ ที่สอนก็ทำ ต่อมาเขาก็ทำได้
ฮะ
ทำทุกคนก็ทำได้
ครับ
ทีนี้ในการ อ่า ลงทุน คือเราลงทุนเอง
ครับ
เพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็น เป็นฝ่ายขาย
อือฮึ
แล้วทีนี้ก็ อ่า ขายแล้วก็ติดต่อ อ่า คนซื้อเนี่ย
ฮะ
อ่า เขาก็มา มาติดต่อทาง ทางประธานประธานก็มาติดต่อลูกกลุ่ม
ครับ
อ่า จัดส่งขายกันเอง
อืม ขายกันเองไม่มีพ่อค้า
โดยโดยไม่ไม่ค่ะ ไม่ไม่
มารับเป็นคนกลาง
ถูกต้องค่ะ
อ่า ก็จะได้ราคาที่ดีนะ ถ้าเกิดว่ามาซื้อถึงแหล่งเลยก็จะถูกลงไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อา
ตอนหลังจากเราผลิตมาทีนี้ทุกคนก็ผลิตเองได้ทำได้
ครับ
ทุกคนก็ลงทุนด้วยตัวเอง
ครับ
ทีนี้ก็จะมี มีลูกค้าของเขามาเอา
อ๋อ
มารับ
ครับผม
แล้วเราก็สั่งลูกกลุ่ม เราจะขายแบบไหนอะไรส่งให้ลูกค้าเราก็อีกส่วนหนึ่ง ของเขาก็ส่ง
อืม
ส่งกัน
ครับ
ได้ทุกคนทำได้ทุก
ทำได้ทุกคน เป็นเป็นสินค้า
จ้ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ เป็นรายได้ที่ทุกครัวเรือนสามารถทำได้
ใช่ค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็นอาชีพเสริม
ค่ะ เป็น เป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่ง
ครับซึ่งอาชีพหลักนี่ทำอะไรกันอยู่ครับตอนนี้
อ่า เขาจะทำเป็น อ่า ไร่น่ะค่ะเป็นพวกไร่ค่ะ
ทำไร่
เป็นจะเป็น
ครับ
จะมีมันนะคะ
ครับ มัน
อ่า แล้วก็มีอ้อย
อ้อย ครับ
มีข้าวโพด
ข้าวโพด
ค่ะ
อืมนี่คือ
เพราะว่าหน้าหนาวมาเราก็จะทำตัวนี้กัน
ครับ
ขายกัน
โอเค เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
อา
จะดูในหลาย ๆ ส่วนในการผลิตในวันนี้หน่อยนะครับเห็นบอกว่ามีทั้งที่เป็นแบบผลิตด้วยมือนะครับเป็นเป็นงานหัตถกรรมก็มี
ค่ะ ค่ะๆ ค่ะใช่
หรือว่าใช้เครื่องก็มี
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ นี่คือผลผลิตที่มาจากเครื่องทอที่เห็นอยู่ด้านข้างผมตรงนี้นะครับ เดินเข้ามาในรายการผลิตนี้ก็จะเห็นความโดดเด่นเลยว่ามีเครื่องทออยู่ตรงนี้ สวัสดีคุณแม่บัวทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะ เครื่องทอที่ว่านี้มันช่วยคุณแม่ทำงานได้ดีขึ้นยังไงบ้างครับแม่
ก็ช่วยได้ดีค่ะ เพราะว่า เขาเราก็ทำบรรจุขึ้นมาเนี่ยเป็นรูปหมวก
ครับ
เป็นรูปแบบหมวก
อ่า
แล้วก็ มันก็ทำไม่ยาก มีเครื่องแบบพิมพ์ก็มีแบบเป็นธรรมดาก็มีใส่ลายใส่อะไรก็มีหลายๆสี
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
อย่างหมวกใบเนี้ยใช้เวลาเท่าไหร่ฮะกว่าจะได้ใบหนึ่ง
ก็ประมาณ ยี่สิบนาทีค่ะ
ยี่สิบนาทีได้เลย
หนึ่งใบ คำว่าเป็นหมวกสั้น
อ๋อ
อืม
มันขึ้นอยู่กับขนาดด้วย
ใช่ค่ะ
อ่านะครับอันนี้อันนี้เป็นไหมพรม
อันนี้เป็นรูปแบบหมวกสั้น เป็นไหมขนแกะค่ะ
ไหมขนแกะแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะนี่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่า
แบบนี้เลย
อันนี้เขาเป็นไหมพิเศษหน่อยคือเขามีสลับสีของเขาเอง
อ๋อ
ค่ะ อันนี้เป็นสีล้วน อันนั้นก็เป็น
ครับ
อันนี้ลายนะเขาเรียกลายลายลายตอน
อืม อืมเขาเขาเป็นด้ายตอน
ด้ายตอน
เป็นไหมพรม เป็นขนแกะเหมือนกัน แต่เป็นด้ายตอนค่ะ
อา มีความนุ่มมากนะครับ
ค่ะ
ใส่แล้วก็จะอบอุ่น
ค่ะ
ครับ คุณแม่เข้าร่วมกลุ่มมาตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเลยไหมครับ หรือว่า
ก็ไม่ค่ะคือมาเข้ากลุ่มทีหลัง
ครับ
เป็นของเจ๊เหมยก็เป็นผู้นำก่อน
มาทีหลัง
แล้วก็มาร่วมเข้าทีหลังประมาณพศห้าสิบ
ครับ อา ครับ เห็น เอ่อ ความสำคัญของกลุ่มยังไงถึงตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่มครับ
ก็ตอนนั้นแม่ก็ยังไม่มีงานอะไรทำ แม่ก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะลองทำดู
อ๋อ
ค่ะ พอลงมือทำก็รู้สึกว่ามันก็ไปได้ดีอะค่ะ
เข้ามาเรียน
ค่ะ เข้ามาเรียนแล้วก็มาทำของตัวเองค่ะ
เข้ามาเรียนใช้ อ๋อใช้เวลานานไหมครับในการศึกษาเรียนรู้ตอนเริ่มแรก
อืม ไม่ค่ะ มาทำแล้วก็เป็นเลย
เป็นเลย
ก็ค่ะ พอมาทำอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็คล่องตัวแล้ว
อ๋อ
พอก็เราก็เริ่มสั่งจากสั่งอะไรเข้ามาทีละตัว
ครับ ครับ
ก็มาทำด้วยกัน เข้าร่วมกลุ่มด้วยกัน ก็มาทำมาหัดฝึกด้วยกัน
แสดงว่าก็กลายเป็นอาชีพหลักของคุณแม่เลยใช่ไหมครับ
อืม
เพราะว่าไม่มีอาชีพไหน
ก็ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ แล้ว แล้ววางแผนยังไงตอน ตอนนั้นน่ะครับ ตอนที่เข้ามารวมกลุ่มแรก ๆ ก็คือคิดว่าจะทำอาชีพนี้ต่อไปเลยยันเกษียณ หรือว่าหลังเกษียณก็ยังจะทำต่อ อะไรอย่างเงี้ย
ก็พอทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็พี่เขาก็มาเอาไปขายช่วยอะไรช่วยก็ลูกกลุ่มก็ช่วยกันก็ทำช่วยกันก็แบ่งกระจายกันออกไป
ครับ
ก็พอดีมันมีช่วงนึงที่เขาค้อเขาติดต่อมามันเป็นพี่น้องกัน
ครับ
เขาขายอยู่บนนู้นเขาส่งทั่วไปที่บนเขาค้อ
ครับ ส่งไปถึงเขาค้อเลย
ค่ะ เขาขายเขาขายกระจายเป็นหลายจุดอ่ะก็เลยมีงานทำตลอด
อ๋อ ครับ
นะออเดอร์ก็เยอะอยู่
อืม
ก็ทำร่วมกันพี่น้องกันน่ะสามสี่หลังนี่ก็
ครับ
เจ๊เขาก็มาช่วยเหมือนกัน
ครับ
แบ่งแบ่งกันไปช่วยแล้วก็มีออเดอร์เข้ามาก็หลายพันใบอยู่แต่ละปี
อืม
ค่ะ
ยึดเป็นอาชีพจนคุณแม่ไม่ต้องไปทำอะไรอย่างอื่นเลยใช่ไหมครับ?
ช่วงหน้าหนาว ใช่ แม่ทำอยู่ประมาณที่ทันมันบูมบูมอ่ะ
ครับ
ก็ทำมาสิบกว่าปี
อา
อ่า
ครับผม
ก็จนได้บ้านหลังหนึ่งแล้ว <laughs> ตอนนั้นจากที่ไม่มีอะไรเลย
โอ้
ค่ะ
นี่ นี่เป็นการสร้างอาชีพ
ค่ะ
สร้างอนาคตให้เราได้จริง
ค่ะต้อง ขอบคุณกลุ่มเหมือนกัน <laughs> ช่วยช่วยกัน
ๆ ครับ
ค่ะ
อืม
มันเป็นยังไงอ่ะคือทำแล้วมันขายได้แล้วทำแล้วสวยก็คือช่วยกันออกแบบกัน
ครับๆ อืม
มีหลายแบบอืม
เห็นผลจริง ๆ
ค่ะ
ครับผม แล้วตอนนี้มี มีคนมาสืบทอดไหมแม่?
ตอนนี้ก็ไม่มีอ่ะพวกเด็กๆเขาก็ไปทำงานกรุงเทพกันหมดเราก็มีแต่คนมีอายุก็ทำอยู่บ้านก็ทำบ้างไม่ทำบ้างแต่ก็ทำไปเรื่อยๆ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามีคนที่สนใจดูรายการอยู่ สนใจอยากจะเก็บเอาภูมิปัญญาสิ่งเหล่าเนี้ย ส สานต่อยินดีสอนไหมแม่?
สอนค่ะถ้ามีคนอยากจะมาทำก็สอนถ้า
ครับผม อืม
อืม
ครับ รู้สึกยังไงคุณแม่
ก็อยาก
แบบได้ฟังแบบเนี้ยสะท้อนมาให้เห็นว่า เลี้ยงชีพได้จริง ๆ แล้วก็สร้างอนาคตได้จริง ๆ แล้วสามารถที่จะ ทำต่อไปได้เลย ไม่มีที่สิ้นสุดเลยกับอาชีพนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่านี่มันจะเป็นแบบว่าเราเราเพราะว่าอะไร เพราะว่าที่เนี่ยมันมันจะเป็นอ่าภูกระดึงเรา มันจะหนาวทุกปีไงฮะ
ครับ
ค่ะ อย่างดิฉันเนี่ยขายทุกปี
ครับ
ขายทุกปีแล้วก็สั่งก็ทำตลอด
และรักในอาชีพนี้
จ้าแล้วพอเราได้ขายเขาเป็นผู้ผลิต
ครับผม ครับ อ่า
เขาส่งให้เราเราก็ขาย
ครับผม
ขายคือมันมีท่องเที่ยว เราได้ขายท่องเที่ยว
ครับ
หน้าหนาวนะ
ครับ ครับขอบคุณ
ได้ขาย
ครับผม ขอบคุณคุณแม่บัวทองด้วยนะครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยเป็นเสื้อกั๊กเด็กนะครับ ผมใส่ไม่ได้แน่ๆ ไซส์นี้นะครับต้องเป็นเสื้อกั๊กเด็กนะครับแล้ว
นู่นค่ะของผู้ใหญ่ ของของผู้ใหญ่มีค่ะนู่นค่ะ
ผู้ใหญ่ก็มีนะครับอยู่ด้านหลัง
ค่ะ ค่ะอยู่ด้านหลังค่ะ
นะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ มีหลายไซส์นะครับ มีความสวยงามด้วย
ค่ะ
และนี่ก็คือเจ้าของบ้านนะครับ
ค่ะ
ฐานการผลิตสำคัญนะครับ คุณแม่นิ่มนวลนะครับสวัสดีครับคุณแม่ทองไหมด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผมนะฮะก็อยู่กันเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับ
ค่ะ
หันมาฝั่งนี้บ้างเนี่ยก็จะเป็นจะเห็นว่าเป็นงานที่ถักด้วยมือ
ค่ะ
อ่านี่ก็เป็นโครเชต์นะครับ
ค่ะ
เป็นต้นตำรับโครเชต์เลยคุณแม่ทำมานานแล้วใช่ไหมฮะตั้งแต่เริ่มต้นกลุ่มเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมณปัจจุบันนี้นะครับก็เรียกว่า ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ มีความสุขกับอาชีพนี้ยังไงบ้างครับคุณแม่
ค่ะก็ใจเราฮักเนาะค่ะเนาะมันก็จับตัวไหนขึ้นมาก็ได้ขายมันก็มีแรงบันใจอยากทำไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ
อ๋อพอได้ขายมันก็มีกำลังใจ
จ้ะ จ้ะ
นะครับ ทุกคนยังอุดหนุนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
จ้ะ ค่ะ ก็คือเจ๊หมวยนี่แหละค่ะเพื่อนเอาไปขายให้
ฮะผมก็การตลาดเก่งมากนะคุณแม่หมวย
จ้ะ ค่ะ
มีเจ๊หมวยนั่นแหละเอาไป
นะครับ
จ้ะ
ขายแถวเนี้ยจ้ะ
สุดยอดเลย นะฮะ
อันนี้ขาดอันนี้ขาดเพื่อนก็
ครับ
เอาไปขายให้ค่ะ
ครับสินค้าขายดีของเรานี้จะเป็นประเภทไหนบ้างครับคุณแม่
มันก็ได้ขายดีทุกตัวค่ะ
ดีหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเสื้อจะเป็นหมวกดีหมด
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อืม
จะใส่เครื่องจะถักมือ
ครับ
ก็ทำออกมาก็ได้ขายค่ะ
ครับทีนี้ในแง่ของสุขภาพคุณแม่ทราบว่าคุณแม่เอ่อเพิ่งป่วยเมื่อสิบปีที่แล้วนี่เอง
ค่ะ
ป่วยเป็นอะไรครับประทานโทษ
ล้มเนี่ยค่ะตอนแรกก็ธรรมดาแล้วก็ทำหมวกธรรมดานี่แหละค่ะ
ครับ
ล้มค่ะ
ล้ม
ค่ะ
อาแล้วปรากฏว่าอ่อนแรง
ค่ะล้ม จ้ะ
แขนขาอ่อนแรง
ค่ะ
ครับผมแล้วตอนเนี้ยการดูแลสุขภาพของคุณแม่เนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านกกลุ่มสมาชิกด้วยกันที่เป็นอสมด้วย
ค่ะ
หมวกอีกใบหนึ่งคือเป็นอสมด้วยก็มาดูแลคุณแม่ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับมาดูแลแม่ยังไงบ้างครับแม่เล่าให้ฟังหน่อย
จ้ะ ก็มาสอนให้ทำอันนั้นทำเนี่ยออกกำลังกายบ้างอันนั้นอันนี้ทุก
อ๋อ
ที่อยู่ในตัวเรานี่แหละค่ะ
ครับ
ค่ะทุกสวนสัตว์ออกกำลังกายค่ะ
มาวัดความดันอะไร
วัดความดัน
จ้ะ
เนาะ
มาดูแล
ค่ะ
อ๋
สุขภาพเป็นยัง
จ้ะการ
อ
ไงมั่งก็อยู่
กินอาหารพวกนี้น่ะค่ะ
ครับ
คือทุกอย่างน่ะค่ะ
มาให้ความรู้ใกล้ชิดเลยไหมแม่
จ้ะ
อื รู้สึกดีไหมครับที่มีอสมดูแลใกล้ชิดแบบนี้
จ้ะก็ดีใจค่ะ <chuckles> จ้ะ
ครับผม ได้ได้ความรู้ไปปฏิบัติด้วย
ค่ะ
สิ่งที่แม่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่ในตอนนี้ที่เขากำชับมามีมีอะไรบ้างครับคุณแม่
ก็จะให้ออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายด้วยวิธี
จะจะออกที่ขา เพราะว่าขาลีบ
อ๋อ
จ้ะ คือ จั่งใดล่ะค่ะ เพิ่นก็จะมาสอนให้ทำทุกท่าล่ะค่ะที่จะให้ขามันดีขึ้นฟื้นฟู
ครับครับ อื
แต่ว่ามันหมดสภาพแล้วค่ะ
ม ครับ
จ้ะ แขนขามันลีบแล้ว
ก็ทำเท่าที่ทำได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
หนักมากก็ไม่ได้อีก
ค่ะ
นะครับอืม
ค่ะ
ก็ทำให้สุขภาพกายสุขภาพจิตของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่
มันก็ มันก็ดีค่ะแต่ว่ามันก็
ครับ
จั่งใด มันก็ทรุดไปเรื่อย ๆ แบบนี้ล่ะค่ะ ไปตามอายุค่ะ
ครับ
<chuckles> แต่มัน
แต่แต่มีความสุขอะเนาะเพราะว่าเพราะว่าได้ทำงานที่รัก
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
จ้ะ
มันดีต่อจิตใจยังไงบ้างคุณแม่เวลาแบบเห็นทุกคนมารวมตัวกันอยู่ในบ้านด้วยกันอย่างเงี้ยมันมีความอบอุ่นไหมครับ
ค่ะ จ้ะ
อืม
รู้สึกดีใจค่ะ
ครับ
เห็นคนนั้นคนนี้มา เห็นเจ๊หมวยมาเอาหมวกไป เออ หมวกได้ขาย เออ ใจเราก็
<chuckles>
อืม อืม
ครับครับ
ก็ อืม ไปซื้อไหมมา มาทำแบบนั้นแบบนี้บอกลูก
ครับ
เออ เขาก็ไปซื้อให้ ก็บอกพี่สาว พี่สาวก็ไปซื้อมาให้
ครับ
จ้ะ อันนี้หมดแล้วเด้อ
อืม
เออ ก็
ครับผม
จ้ะ ถักออกไปเจ๊หมวยก็ได้ขายดี
เออ
เจ๊หมวยก็ เออ ทำต่อ
ครับ
เออ ถุงมือขายดีมันหนาว แล้วก็ เฮ็ดจ้ะ
ครับผม
เพราะว่าเราเป็นคนต้นแบบ ออกแบบแบบนี้น่ะค่ะ
อ๋อครับผมขอให้ขายดีๆนะครับขายดีขายดีมากขึ้นไปอีกนะครับคุณแม่แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้ะ
ส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมสู่สังคมสูงวัยเนี่ยก็คือการดูแลสุขภาพและพี่ประธานอสมก็อยู่กับผมนะครับพี่สุกัญญาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่สุกัญญานี่ก็เป็นประธานอสมในบ้านผานกเขา
ใช่ค่ะ
นะฮะดูแลคนในหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
เฉพาะหมู่นี้เลย
ใช่ค่ะ หมู่หนึ่ง
นะครับ อ่าครับผมหน้าที่ของพี่สุกัญญาเนี่ยทำอะไรบ้างยังไงบ้างฮะ
คือ ไอ้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะเกิดแก่เจ็บตาย
ครับ ทำทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
อย่างเกิดนี่ไปดูแลยังไงฮะ
เกิดก็คือตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยใช่ค่ะ
ตั้งครรภ์เลยตั้งแต่ยังยังไม่ออกมาดูโลกเลยกับ
ใช่ค่ะคือตั้งครรภ์แล้วก็ไปแจ้งที่
พี่สุกัญญา
อ่า รพสตเรา
อ๋อครับผม
ค่ะ เพราะว่าอสมในคุ้มรับผิดชอบต้องรู้ว่าใคร
อืม
เอ่อตั้งครรภ์เกิดแก่เจ็บตาย
ครับ ครับผม
แจ้งข่าวร้ายกระจายข่าวดี ใช่ค่ะ
นี่ ก็เป็นหน้าที่ของอสมหมดเลยนะครับแล้วการเตรียมความพร้อมสู่สังคมสูงวัยเพราะว่าเมืองไทยของเราก็จะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อเตรียมความพร้อมตรงนี้ยังไงฮะอสม
คือ อสมจะมีคุ้มรับผิดชอบ หนึ่งคนต่อคุ้ม
ครับ
เราก็ต้องกระจาย
ครับ
ผานกเขานี้มีอยู่สิบเก้าคน
ครับ
คนหนึ่งก็ต้องดูแลคือ คือเสริมสร้างกำลังใจ
ครับผม
ให้กับผู้สูงอายุแล้วก็ ให้ มีกำลังใจแล้วก็
อืม
ส่วนมากแล้วก็มีรายได้แล้วก็เข้าไปประคับประคอง
อ๋อ
ให้ มีขวัญกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป
อ๋อ
ค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าทุกช่วงวัยอะอยู่ในความดูแลของอสมหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นผู้สูงอายุก่อนจะหกสิบเนี่ยก็อยู่ในความดูแลด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ คนที่อยู่ในวัยเนี้ยก่อนจะหกสิบก่อนจะเกษียณเนี่ยต้องต้องดูแลตรงไหนเป็นพิเศษ
ไอ ประคับประคองจิตใจ
เรื่องจิตใจก่อน
คือใช่จิตใจเป็นอันหนึ่งเพราะว่าจะก้าวไปในสังคมผู้สูงอายุก็ใช่คือ
อืม ครับครับ
เราต้องดูแล
ครับ
ให้กำลังใจออกเยี่ยมบ้าน
ไปเยี่ยม
ใช่
ไปเยี่ยมความเป็นอยู่เยี่ยมบ้าน
ให้กำลังใจกันใช่ค่ะทุกอย่างเลย
อ่า
ค่ะ
ต้องไปเขาเรียกว่า ใช้คำพูดให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ส่วนมากจะมีอยู่เฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็ลูกหลานไปทำงาน
อ๋อ ก็อยู่คนเดียว
ใช่อย่างเช่นแบบว่า ไอ้ คนแก่มีลูกมีหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานใช่ค่ะ
ครับ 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 ครับ
ก็คือเป็นช่วงภาวะที่จิตใจนี่จะอ่อนแอหน่อย
อืม อืม
ต้องการกำลังใจ
อื
ใช่ค่ะ
ม
เดือนหนึ่งต้องไปสี่ครั้ง
โอ้ ทุกอาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ
ครับผม
พร้อมตรวจลูกน้ำยุงลายไปในตัว
อ่าอันนี้ก็สำคัญ
ใช่ค่ะ
ครับอืม
แล้วก็คัดกรองเบาหวานความดัน
อื
ใช่ค่ะเพราะว่าไอ้โรคไอ้ติดต่อไม่เรื้อรังตอนนี้กำลังเริ่ม
ม เหรอฮะ
จ้ะอย่างเบาหวานความดันนี่แล้วก็โรคอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคเส้นเลือดสมองตีบ
อ๋อ ครับ ครับ
ใช่เขาเรียกสโตรก
มาป้องกันยังไง
ใช่ต้องเฝ้าระวัง
ครับผม
ก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ต้องไม่ให้เครียดเกินไปอย่างนี้หรือเปล่าฮะอ๋
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ
แต่ผู้สูงอายุส่วนมากจะหกล้ม
อืม
ใช่หกล้มเสร็จแล้วก็ อาจจะพิการหรืออาจจะ
ครับ
ช่วยไม่ทันก็เสียชีวิตเลยค่ะส่วนมาก
อ๋อ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเข้าไปมีความถี่ความบ่อยมากขึ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เข้าไปดูแล
ใช่ค่ะ
อืม ครับผม นะฮะ อย่าง อย่างคุณแม่นิ่มนวล
ใช่ค่ะ
อย่างคุณแม่นิ่มนวลก็คุณพี่สุกัญญาก็มาดูแล
ใช่ค่ะ
ต้อง ต้องทำอะไรบ้างฮะ ต้องดูแลไง
คือไอ้นี่ก็เป็นแขนขาอ่อนแรง
ครับ
ต้องกระตุ้นในกล้ามเนื้อ
อื
ให้
ม
ให้ช่วยเหลือตัวเอง
ครับ
ได้
ครับ
อย่างน้อยก็ขยับเขยื้อนได้จ้ะ
ครับ โอเค
ไม่เป็นภาระให้กับ ลูกหลาน
อ่า
ใช่ค่ะ
ออกกำลังเท่าที่ทำได้อืม
แต่ ใช่ค่ะ นวัตกรรมก็คือผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้า
ออกกำลังกายใช่ค่ะ
อ่าของใกล้ตัวนี่แหละ
ใช่ค่ะยืดหยุ่น
ครับ
ยกกำลังออกกำลังกายใช่ค่ะเอามาใช้ได้ผล
อืมได้ผล อืม ครับ
เป็นการออมไอ้ ออมทรัพย์ครับ
ครับผม
ออมทรัพย์ก็คือผมจะต้องเป็นเหรัญญิก
อ๋อ
เพื่อเพื่อนำเงินของสมาชิกกลุ่มออม แล้วก็จะมีเงินปันผลทุกปีครับเมื่อเราขายสิทธิผลิตภัณฑ์ได้ แล้วเราก็ได้เงินเข้าไปออม เมื่อมีเงินออมเราก็ พอถึงสิ้นปีเราก็มีเงินปันผล ให้กับสมาชิกกลุ่ม
ครับ
ที่ที่มาร่วมกลุ่มครับอย่างน้อยก็คนละหนึ่งร้อยบาท
ต่อ
ต่อหนึ่งหนึ่งสมาชิกก็ดีก็ผลผลิตก็ก็น่าพอใจ ก็ตอนแรกก็ ไม่มีอะไร ก็ทุกวันนี้ก็ มีรถ มีบ้าน เป็นของตัวเอง
ครับ
เพราะ ที่โครงการ ทำถักทอไหมพรมกองทุนแม่ของแผ่นดินตอนนี้ก็ ผานกเขา เป็นต้นกล้า ของอำเภอภูกระดึง ก็เป็น บ้านแรก ที่ได้เป็นต้นกล้าของกองกองทุนแม่ของแผ่นดิน จะมีการอบรมก็คือท่าน พัฒนาการอำเภอภูกระดึงก็คือท่าน สุภักสินชัยสิทธิ์ท่านเป็นหัวหน้าพัฒนาการก็ได้มาให้ความรู้ แล้วจะไปอบรมประมาณเดือนหน้า ทั้งหมดประมาณสามสิบคน ร่วมกับบ้านทุ่งใหญ่ก็คือของ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ครับเพราะว่าป่านกเขาเป็นหมู่บ้านแรก ของปีนี้ ครับผมโดยจะมีเงินเข้ามาอุดหนุนอีก แปดพัน บาท สำหรับโครงการของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ครับ
นี่คือสมาชิกกลุ่มโอท็อปถักทอไหมพรมนะครับที่บ้านผานกเขาหมู่หนึ่งนั่นเองนะครับก็ยังรวมกลุ่มกันเหนียวแน่นแม้ว่าจะผ่านมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นยังไม่ครบทีมใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะใช่
ครับแต่ว่าก็มีความกลมเกลียวแล้วก็ทำงานกันอย่างแข็งขันนะครับทุกคนทำมาตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าจะทำต่อไปนะฮะเพราะว่านี่คืออาชีพที่รัก
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมใครที่สนใจอยากจะเข้ามาสัมผัสวิถีที่นี่นะครับเดินทางเข้ามายังไงครับคุณแม่
ค่ะ อ่า ถ้า ถ้ามานะคะ ก็จะมาที่ อ่า อ่า บ้านผานกเค้านะคะหมู่หนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ อยู่ อ่า อยู่ที่ตลาดค่ะ
ชุมชนตลาดนะนะให้ให้จับตรงนี้เป็นสำคัญว่า
อ่า ชุมชนตลาดค่ะ ถูกต้องค่ะ
ตรงนี้คือใจกลางของเรา
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่
แล้วก็เข้ามาอีกไม่ไกล
ใช่ค่ะใช่
นะครับแล้วถ้าสนใจอยากจะได้สินค้ากลับไปเป็นของฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นเสื้อนะครับไหมพรมจากที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ซื้อได้ยังไงฮะ
อ่า ซื้อได้ค่ะ จากทาง
ครับ
อ่า ทางลูกกลุ่มได้หมดเลยค่ะ
อ่า
อ่าได้หมดนะคะ อ่า ติดต่อทางประธาน ประธานก็จะติดต่อลูกกลุ่มให้ คุณซื้อกันเองได้เลย เป็นราคา
ครับ
เป็นราคาส่งค่ะ ค่ะ ราซา ราคาส่งราคาแนะนำกันเองนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แวะผ่านไปผ่านมาที่ผานกเขา
ถ้าจะ ผ่านไปผ่านมา ใช่ค่ะ
อ่า
อือฮึ
ไม่ว่าจะเที่ยวที่ไหนของจังหวัดเลยก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าผ่านตรงเนี้ยตลาด
ใช่
อ่าชุมชนของผานกเขาเนี่ยนะครับ
ผ่านของเขา
ก็สามารถที่จะติดต่อซื้อหาได้เลยนะครับทุกๆอย่างที่นี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารก็อร่อยนะแม่นะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ของฝากรูปแบบอื่นๆ แล้วก็ที่สำคัญสินค้า
ใช่
โอท็อป ไหมพรมจากที่นี่ด้วยนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เจอกับคุณแม่แน่นอนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นอาชีพอีกหนึ่งอาชีพครับที่พวกเราชาวผานกเขาเนี่ยภูมิใจนะครับ ทำมาต่อเนื่องกันมานะครับ แล้วก็วางแผนนะฮะว่าอาชีพนี้สามารถที่จะยึดเป็นอาชีพได้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเกษียณหรือหลังเกษียณไปแล้วก็ตามนะครับ สามารถยึดเป็นอาชีพได้ตลอดเลยนะฮะแล้วก็ตั้งใจที่จะผลิตสินค้าดีๆ
ค่ะ
ออกสู่สายตาของนักท่องเที่ยวต่อไปนะครับ
ใช่ เพราะว่าเราจะออกแบบบ่อย ๆ ออกแบบอ่า
อ่า
ดิไซน์ออกมาอยู่เรื่อย
ครับผม
จ้ะ
และที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงด้วยคุณแม่ สุขภาพจิต
ใช่ ใช่ค่ะ
เราเยี่ยมมากเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ทุกคน
แล้วเราจะสู้ต่อไป
สุขภาพดีจ้ะ
ครับผม วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมต้องขออนุญาตนะฮะลาทุกๆท่านตรงนี้เลยนะครับขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ที่พาชมในวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยฮะสินค้า
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอท็อป จากผานกเขานะครับ นะครับ
ค่ะ
มีทุกรูปแบบนะ ไม่ใช่แค่หมวกนะครับ
ใช่ค่ะใช่
อ่า มีหลายแบบหลายประเภท
อืม จ้ะ
มากๆเลยนะครับ วันนี้เราทุกคนในที่นี้นะครับ รวมไปถึงทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ